นี่ครบสิบห้าวันแล้วนะคะ เรามาดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถุงผ้าไว้นะควันออกจุนๆนะคะ ข้างในไม่มีน้ำนะคะ ข้างในก็คือหม้อหุงข้าวธรรมดาธรรมดาเรานี่นะคะ อ่า มาดูกัน เชฟ อันนี้อันใช้ถุงธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ ถุงห่อข้าวนะคะ แต่ยังไม่ได้ใช้งานอันใช้สองผืนนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหนาเนาะ คือต้องการความหนาค่ะ เพราะว่า ถ้ามันหนา มันจะคล้ายๆอบเนาะ อันนี้หน้าตากระเทียมดำของเรานะ เราต้องผึ่งก่อนนะคะ ผึ่งให้มันแห้งๆหน่อยค่ะอยู่ข้างในมันจะมีความชื้นนะคะ อันนี้คือวันที่สิบห้านะคะ ข้างใน โอ้ ดำของแท้เลยเพื่อนๆ นี่กระเทียมดำ นะคุณยายมาชิมดูสิ อันนี้ทำไว้ให้แม่ทานนะคะ ลดความดัน ลดลดไอเบาหวาน ลดคอเลสเตอรอลนะคะ กินวันละสองเม็ดนะคะ มาดูกระเทียมดำของฉันดำแล้ว
ไหนแกกระเทียมดำเหรอ
โอ้โห
รีวิวรีวิวหน่อย รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อ๋อยังไม่ได้กินเตออร่อยอีวะ
<laughs> นี่อร่อยนะ
อันนี้สิบห้าวันแล้วเพื่อนๆ
อืม
ก็คือถ้าหัวใหญ่หน่อยมันจะดีนะ พี่มาพอดีเลยแกะให้พี่ชิมดู
ไหนดูสิ
ข้างในมันดำแล้วนะ เนี่ยเอาพึ่ง
เนี่ยจ๊ะ
เนี่ยค่ะ จากกิโล อ่าร้อยเดียวกลายเป็นกิโลห้าหกร้อยบาทค่ะ นี่ดำ
อ่าอร่อยมาก อร่อยมาก
ขมปะ
อืมขม
เหม็นเนาะ
หวาน อืม เหม็น
อร่อย ล้ำขนาดเจ้า
อร่อยมาก
นิ่ม
อร่อยมาก
ประสบความสำเร็จนะคะห้าวันเนื้อนิ่มหวานนะคะ
เนื้อมันนิ่ม เนื้อมันนิ่มเฮ้ย ยังข้าวหมกอ่ะเนาะ
อืม
อืม
แต่มันเป็นสีดำนะเหม็นกระเทียมเนาะ
อืม เหมือน
นี่เนื้อ
แม่ก็ซื้อมาแล้ว
เป็นสีดำเลยนะคะนี่ค่ะ
หกร้อยน่ะ สองกิโลปันปลายน่ะกะ
เนื้อ
กิโลเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อนๆ
นิ่ม
อันนี้เราทำเองนะคะ
เนื้อนิ่ม
แต่ที่มันแพงเพราะว่าเราใช้เวลานานนะสิบห้าวัน นะคะ อันนี้ก็ทำไว้ให้แม่กับพ่อทานนะคะ วันละสองสามเม็ดนะคะ ลดความดันลดลดเบาหวานนะลดคอเลสเตอรอลคือกระเทียมมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะพอเรามาทำเป็นกระเทียมดำอะ แต่อันว่านะ ไม่จำเป็นต้องสิบห้าวันนะ ถ้ามันดำนะ หรือว่าสูตรของเขาสิบห้าวันก็ไม่รู้นะ มันแห้งเกินไปค่ะ มันมันบางบางลูกหรือว่าอันเขย่าไม่เต็มที่ก็ไม่รู้นะอันนี้อันจะผึ่งไว้นะผึ่งไว้แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ให้ เนี่ยสิบห้า
บอกไปไหน
ไปไอไปซื้อน้ำมันกันไปตรง สิบ
เป็นน้ำมันรถจ้ะ
สิบห้าวันนะคะ แอบประสบความสำเร็จนะคะกระเทียมดำเรา เดี๋ยวอันจะมาสอนทุกขั้นตอนอีกทีนะเอาว่าคลิปเดียวรวดเลยเนาะ นะคะ อร่อยดีประโยชน์เยอะนะคะ กระเทียมดำ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ว่าสำเร็จแล้วฮะ ป๊อบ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 เอ๊ะป๊อบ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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วกระเทียมดำครบสิบห้าวันแล้ว พอมาแล้ว
แก้เบาหวานไปความดันแก้กิน
แก้เบาหวาน แล้วถ้าเรามาดูกันนะถ้าครบไอ้ไอ้หนึ่งเดือนนะคะ ว่าความดันพ่อจะลดไหมพ่อเป็นความดันนะคะ
กินแล้วความรู้สึกยังไง
อ่ะวันละสอง หวานปะ
น้ำบอ
วัน
หวาน
หวาน
โอ้ย
อิ่มก็
ไอ้อ้วนยังกินมาได้หอมเตียม ได้แล้วค่ะยาตำรับไทย โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวอันไปธุระก่อน
นกเนี้ยนกน้อยนะ
หก
นี่อันก็จะผึ่งไว้ตรงนี้ค่ะ
มันเจ็บแล้วเดี๋ยวนี้ลาพอได้ไหมเนี่ยนะ
นก
นี่บินลงติดก็ยังไงเขานี่มันหนาว
อ๋อย
ไปที่นี่คนนี้จะไปก็ไม่ได้ฮะ
ออกมาอีกอ่ะ
เลี้ยงเลี้ยง
เอาละมันเจ็บนะเจ็บกับพวก
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงเราเลี้ยงกันดีกว่า
เออมันนานนะ
อันนี้ สิบห้าวันนะคะมันดำปีจริงๆนะแต่อันว่าน่าจะประมาณสิบสองหรือสิบสามวันก็พอเนาะ นะคะ ดำปีเลยนะคะกระเทียมดำนะคะ ฝีมืออันนะคะ ประสบความสำเร็จในการทำกระเทียมดำนะคะเดี๋ยวคิดว่ารอบหน้านะคะ อันจะทำประมาณสักสิบสองสิบสามวันเนาะ เนี่ยค่ะ แต่เวลาเขาทำขายเขาจะคัดแบบเนี้ยสวยๆไงค่ะ แต่อันนี้อ่ะ มันด้วยความที่แบบมันมีความชื้นเกินไปเนาะ หรือว่าเป็นที่กระเทียมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจได้นะ เดี๋ยวศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็คือวิธีทำกระเทียมดำ สิบห้าวันมันดำจริงนะคะ เนี่ยดำของแท้เลยค่ะ หวานอร่อยด้วย นะคะ อันนี้ค่ะตำรับยาให้แม่กับพ่อกินนะคะ ลดความดันนะคะ อันนี้ผึ่งแห้งแล้ว มันแห้งเกินไปอะค่ะ คืออาจจะนานเกินไปเนาะ เขาบอกสิบห้าวันอันก็เลยสิบห้าวันค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำกระเทียมดำนะคะ อันนี้การทำกันแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรอุตสาหกรรมใดๆเลยนะคะ อ่า สิบห้าวันก็ออกมาเป็นกระเทียมดำนะ สามารถนำไปต่อยอดไปจำหน่ายได้นะคะ เราซื้อกระเทียมมาราคาหลักร้อยเนาะ แล้วก็พอเป็นกระเทียมดำปุ๊บคุณประโยชน์ก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถขายได้กิโลแบบห้าถึงหกร้อยบาทนะคะ ถ้าลูกใหญ่ๆก็ไปถึงเจ็ดร้อยนะคะ นะคะ ต่อยอดอาชีพได้เลยนะคะ อันนี้อันก็ส่งต่อภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้เต็มเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย